สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับคลิปวิเคราะห์ทองกันเนาะในวันนี้วันพุธเนาะ นะครับผม เรามาดูกันเนาะว่าที่เมื่อวานเรา วิเคราะห์ไปเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมวิเคราะห์ว่าเนาะว่าจะเกิดการย่อกลับขึ้นไปอีกเนาะจนถึงโซน supply ข้างบนนี้ใช่ไหม แล้วก็คงจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้สักหน่อยนะครับก่อนที่จะเลือกทางเนาะอาจจะเบรกลงไปต่อได้นะครับหรือจะย่อขึ้นไปเป็นกรอบที่กว้างขึ้นอันนี้ก็ บอกไม่ได้นะครับ confirm ไม่ได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะ ซึ่งคราวนี้ เราย่อใน time frame 1ชั่วโมงดูก่อนเนาะมีสิ่งหนึ่งที่ ผมพลาดไปนิดนึงเนาะที่พลาดตรงไหนพลาดตรงที่ว่า ผมให้ supply ตรงนี้ไปก็จริงนะครับแต่มันมี supply แฝงตรงนี้ที่ ผมลืม ผมไม่ใช่ผมลืมเดี๋ยวผมไม่เห็นนะครับเมื่อวาน มาเห็นอีกทีก็คือตอนที่ช่วงตลาด อเมริกายุโรปเปิดแล้วคือช่วงค่ำของเมื่อวานนั่นเองเนาะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นอีก supply หนึ่งนะครับแต่ในแท่ง1ชั่วโมงเราจะไม่เห็น เราจะเห็นใน time frame ที่ต่ำลงนะครับก็คือ15นาทีเนาะ แล้วดันกลายว่าเมื่อวานนะครับ กลายว่ามาถึงแค่ supply นี้นะครับ ถ้าใครรอ supply ข้างบนนี้ก็คือ ไม่ถึงเนาะจะถึงแค่ supply เล็กก่อนหน้านี้แล้วราคาก็เกิดการย่อกลับลงไป ไม่ใช่ย่อเลยเกิดการทุบกลับลงไปนะครับ ย่อคือใน time frame ใหญ่เนาะก็คือ วิ่งเป็น up trend แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้ยังบอกอะไรไม่ได้นะครับว่าราคาจะลงไปต่อได้เลยไหมนะครับ สิ่งที่จะ confirm ต่อก็คือ ถ้าราคาจะลงไปต่อได้นะครับ ก็ต้องวิ่งลงเป็น downtrend อยู่แล้วเนาะแต่ตอนนี้ก็คือ downtrend อยู่แต่เป็น downtrend ที่ ค่อนข้างจะ แบบรู้สึกแบบเหมือนตื่นนอนแล้วแบบไม่สดชื่นมันก็จะเหมือนแบบไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงอะไรเงี้ยมันจะเป็นอยู่ประมาณนี้เพราะว่า มันอยู่ในช่วงของตลาดเอเชียอยู่เนาะในตอนนี้นะครับ ที่ผมอัดอยู่ก็คือเป็นช่วงตลาดเอเชียอยู่นั่นเองซึ่ง volume จะค่อนข้างไม่หวือหวาเท่าไหร่ถ้าเทียบกับอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนาะถ้าเป็นช่วงค่ำนะครับ ก็จะหวือหวากว่านั่นเองเนาะผมขออนุญาตลบตรงนี้ไว้ก่อนเนาะ ต่ออะไรตรงที่ว่าตรงนี้ถ้าราคาลงไปได้เรื่อยๆนะครับจนถึง เนี่ยโลเดิม ก็มีโอกาสที่ จะเบรกลงไปได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังเล่นอยู่ในกรอบได้นั่นเอง ก็คือเรามองในกรอบนี้แหละนะครับ เล่นอยู่ในกรอบนี้เล่นตามเทรนไปเลยนะครับ ใน time frame ไหนที่คุณมองอาจจะ5นาที1นาที15นาที ก็แล้วแต่ท่านจะ มองเลย แนะนำให้เล่นตามเทรนที่วิ่งอยู่จะปลอดภัยกว่านะครับ ส่วนใครจะเล่น time frame ใหญ่ก็เล่นตามเทรนใหญ่นั่นแหละนะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมจะให้เพิ่มไปอีกเนาะก็คือ เดี๋ยวขอพูดถึงตรงนี้กันดีกว่า ก็คือเมื่อวานเนาะได้เบรกแนวที่ผมบอกเรียบร้อยแล้ว แต่เบรกแล้วไม่สามารถยืนราคาได้นะครับ มันเลยลงมาลึกหน่อยนะครับ ตรงนี้นะ แต่ยังถือว่ายังไม่หลุด up trend นะ ซึ่ง ถ้าจะให้หลุด up trend มันจะต้อง ลงมาต่ำกว่า 1,800 นะครับ ราคา 1,800 ซึ่ง low เดิมของมันนะคือแถวๆนี้นะครับ ที่เป็นอยู่ก็คือแนวรับตรงนี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้มันเพิ่งจะเป็น wave ที่1กำลังสร้าง wave ย่อแล้วจะขึ้นเป็น up trend นะครับ ถ้า อันนี้ไม่ได้แบบ confirm ว่ามันจะขึ้นเป็น up trend นะ แต่หมายถึงบอกว่าถ้ามันจะทำ up trend มันจะคือ wave อย่างนี้นะครับ ก็คือ 1 2อันนี้คือ wave 1เนาะแล้วก็ลงมา wave 2แล้ว ถ้าจะขึ้นไป up trend มันต้องทำเป็น wave 3ได้เนาะอย่างนี้นะครับ 1 2 3จะต้อง break high เดิมตรงนี้ได้นะครับ แต่เบรกไม่ได้ก็คือ sideway ก็จะวิ่งอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็น up ถ้าเป็น downtrend ต่อก็ต้อง break low เดิมนะครับ เทรนดูง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ แต่อันนี้ผมจะให้เพิ่มไปอีก 1 จุดแล้วกัน ถ้าสมมุติว่า เกิด ทองทำสามารถ break demand ตรงนี้ได้ เราจะไปรอตรงไหนอีกนะครับ ซึ่งจริงๆเรา ตรงเนี้ยมันมีจุดให้รอได้อีก 3 จุดเลย แต่ผมขอเพิ่มในวันนี้แค่ 1 จุดก่อนแล้วกันนะครับ เพราะคิดว่าอีก 2 จุดน่าจะลงไปไม่ถึงนะครับ ก็รอดูกันต่อเนาะ ก็คือตรงเนี้ยมันจะมี demand อยู่นะครับ ซึ่ง แต่มันเป็น demand zone ที่ จะบอกว่าค่อนข้าง ก็คือไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ค่อนข้างจะเล็กอยู่นะครับ ซึ่งประกอบกับแนวรับของเราเนี่ย ก็จะเป็นในจุดตรงนี้เลยนะครับ ปั๊บ ตรงไส้ rejection ตรงนี้เลยนะครับ ครับ ถ้าจะให้เห็นนะครับ แปลงเป็นเส้นนะครับ แล้วเราก็ตี ปั๊บ มันจะตรงกับแนวรับเลยนะครับ ใน demand zone ตรงนี้ ซึ่งผมเลยจะเลือกใช้ในกรอบโซนนี้แหละเนาะ จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่เราจะรอเข้าถ้าสามารถทำลายโซนนี้ได้นะครับ แล้วจะมีโซนใหญ่อีกโซนหนึ่ง ผมให้ไว้เลยแล้วกันเนาะ ก็คิดว่าแต่คิดว่าน่าจะไม่ลงมาเร็วๆนี้หรอก น่าจะต้องใช้เวลาอีกสักหลายวันอยู่นะครับ หลายวันก็คงจะไม่เป็นเดือนเนาะ ก็อาจจะสัปดาห์หนึ่งหรือไม่ก็ 3-4 วันก็แล้วแต่ ช่วงจังหวะทองคำเนาะ ผมขอวัดก่อนแล้วกันเนาะซึ่งโดยเฉลี่ยทองคำจะวิ่งวันละ 2-3,000 นะครับผม โดยปกติเนาะถ้าวอลลุ่มแรงก็จะวิ่งเกิน 3,000 ได้เลยนะครับแต่ถ้าต่ำจริงๆก็จะวิ่งไม่ถึง 2,000 ด้วยซ้ำเนาะซึ่งการที่จากตรงนี้มาถึงเนี่ย 12,000 จุด นะครับแสดงว่า ต้องใช้เวลา ถ้าเป็นวอลลุ่มโดยปกติที่เป็นเฉลี่ยของทองคำเนาะ ซึ่ง ก็คงต้องใช้เวลาอยู่ประมาณ 1 อาทิตย์เนาะกว่าจะวิ่งลงถึงตรงนี้ได้ถ้าจะลงจริงๆนะครับ แต่ถ้าวิ่งแรงก็คงไม่ถึง 1 อาทิตย์หรอกนะครับซึ่งโซนนี้มันค่อนข้างใช้เวลานานที่เราจะรอได้นะครับผมขออนุญาตลบไปก่อนแล้วกันเราก็เลยไม่พิจารณาโซนนี้เนาะ ซึ่งโซนที่มันพอเป็นไปได้ที่จะถึงนะครับ ก็คือ2โซนล่างนี้แหละ ถ้าเราจะมองเป็น เล่นตามเทรนด์ใหญ่ก็คือ downtrend นั่นเองก็ เล่นให้ถึง2โซนนี้นะครับใคร จะเล่นสวนเทรนก็รอใน2โซนนี้แหละนะครับผม หรือจะไปเล่นใน time frame ที่เล็กลงได้เป็นสาย day trade ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับผม ก็เล่นเป็นทีละโซนเลย rejection ตามแนวรับของเรานะครับผม มีให้เล่นเยอะแยะเลยนะครับ3โซนเนาะโซนนี้ก็อีกโซนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งโซนนี้ เนาะซึ่งก็มีเยอะเลยนะครับแต่ต้องระวังด้วยว่าแต่ละโซนไม่สามารถ คือจะบอกว่าไงว่าแต่ละโซนก็มีโอกาสที่จะโดนเบรกทำลายได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงเราควรใช้เรื่อง money management ในการควบคุมความเสี่ยงของเราด้วยนะครับไม่งั้นถ้าเราไม่ควบคุมนะครับเงินที่เราเสียไปเงินที่เราลงทุนไปมันก็จะเสียมากขึ้นมากกว่ากำไรที่เราได้กลับคืนมานี่เนาะ อย่าลืมในข้อนี้เหมือนกันนะครับผมว่าเทรดยังไงเล่นยังไง นะครับ ให้มันปลอดภัยแล้วก็ลดความเสี่ยงของเราให้ได้มากที่สุดนะครับก็อย่าลืมในเรื่องการ money management ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ วันนี้ก็ขอ ให้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันในแนวโน้มทองคำวันนี้นะครับก็คิดว่ายังคงวิ่งอยู่ในกรอบนี้ นะครับผมในวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรมาก นั่นเองนะครับงั้นก็ขอบคุณทุกคนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยที่ติดตามเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปก่อนๆหรือคลิปนี้นะครับจนถึงตอนนี้เลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับผมถ้ามีอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ก็ในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าท่านไหนชื่นชอบก็บอกกันได้นะครับผมสวัสดีครับ